เร็วเจ้าเหมียวนำข้าไปซะ อ้าว ลงงั้นเลยนะ ปลดล็อกช่องใส่เครื่องรางคุณติดตั้งเครื่องรางเพิ่มอีกอันได้แล้ว หงิงหงิงใช่ไหม กระโดดไป ดึงดึง
あら、ご機嫌よろしゅう。
กดคารวะกดอะไรวะ เดี๋ยว
お会いできて嬉しいです。まさか、酒井様ですか。
どうぞお気をつけて。
โดโซโอเคียวเซเซ
旅の安全を
ขอของข้ามีคุ้มครองท่าน
祈っており。
稲荷の神が守ってくだされ。
แม่ข้าเชื่อว่าข้ามีอินาริผู้ปกปักรักษาข้า
俺が生まれた日、
การเห็นจิ้งจอกและจับอีกคอยนอกบ้านในวันที่ข้าเกิด
母上はホタルを追う狐を見たそうだ。
เร็วไปเร็วไป
狐は
แม่ข้ารู้ดีว่าจิ้งจอกคือผู้สงสารของอินาริอยู่ในลูกของเรา
お稲荷様のお使いと言われてますからね。見かけたら
เมื่อใดที่เห็น จงตามทางที่จิ้งจอกนำพาไปเสมอ
追いかけるのが吉でしょう。
そうしよう。
แน่นอน
では。
ขอบใจเจ้านะ มัวแต่อ่านไม่ได้เข้าใจเลยนะ
酒井様、
ท่านสกายท่านรอดจากการรุกรานมาได้หรือ
生きていらしたのですね。
なんとかな。
ก็ยังไหวอยู่
どこかで会ったか。
นี่เราเคยเจอกันหรือเปล่า
ああ、いいえ、ただ
หาไม่ได้นายท่านแต่ข้าได้เห็นตอนท่านควบม้าสู่การต่อสู้
ご出陣のお姿を見ただけです。これをお受け取りください。
ได้โปรดรับของกำนันนี้ว่ากันว่าหากสวมไว้จะมีภูตมานำทางไปสู่สิ่งที่ตนกำลัง
お探しのものへと誘う力があると言われています。
それはお主が持っていろ。
ตามหา ฟังดูเป็นอะไรที่เจ้าเองก็น่าจะมีไว้นะ
猛虎が怖くて私は動けません。
คงไม่ได้หากมีพวกมองโกด้อมๆอยู่ทั่วชนบท
もし道すがら花を見つけたら、ここに持ってきてもらえますか。
แต่ว่าหากมันนำพาพวกผลไม้ใดโปรแกรมไม้เราไปให้ข้า
いろいろ染め直しますよ。
หรือคนขายอื่นแล้วนำใช้ย้อมสีได้
覚えておこう。
ข้าจะจำไว้
助かった。
ขอบใจเจ้านะ พูดซะเร็วเลย ชุดนักเดินทางเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ออกเดินทางไกล เอ้ย เราได้ชุดนักเดินทาง สิ่งที่สำคัญที่สุดมาแล้วนี่หว่า หมวกฟาง ไปเย็บ เย็บปะ <laughs> ออกเสียงได้แบบ การเดินทางจะเปิดหมอก จะเปิดหมอกแห่งสงครามอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แห่ง ในแผนที่ มันแปลยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ฝนตกเจ๊ น่าจะตายแล้วเนี่ย
役立つものばかりです。
สินค้าทุกชิ้นล้วนมีประโยชน์ เออใช่ไง
ごゆるりと。
ตามสบายเลย ไม่มีประโยชน์แล้วจะไอ้นี่ทำไมวะ ทำไมกูอยู่ตรงนี้นานจังวะ คือพยายามทำความเข้าใจอยู่ไง มีคนบอกว่าพบเห็นซามูไรที่ยังมีชีวิตอยู่ในคาชิเนะ ถ้ามีซามูไรคนอื่นรอดชีวิตจาก ถ้ามีซามูไรคนอื่นรอดชีวิตจากชายหาดโคโมระ ข้าต้องสืบให้รู้ว่าเขาเป็นใคร อ๋อ เก็บดาบงี้เหรอ โอ้โห เพิ่งรู้นะครับ อ่ะ ตั้งท่า เอาดาบลงไงใช่ไหม ปัดไปทางขวาครับ เพื่อเก็บดาบ ปัดไปทางซ้าย เพื่อ เพื่อเป่าคุย เป่าคุยเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ สุดยอด ขอบคุณมาก ที่เปลี่ยนบรรยากาศให้ค่ะ อ่า เรียกม้า เฮ้ย ครั้งนี้มึงวาร์ปมาไงเนี่ย <laughs> มันไม่เหลือที่ให้ไปแล้วนะเมื่อกี้
ん
ไป
よし、いい子だ。
โดโจของอาจารย์อิชิกาวะ ฮะ
動くな。
เดี๋ยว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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเสือกเข้าไปก่อน
殿も討ち死にか。よ
คือ
き男だった。
กูทำอะไรวะเนี่ย
出奔されての。
手を貸しましょう。
กูต้องขี่ม้าเลยไปเลย
しかる後何卒ご助力を。
อาจารย์ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ออกก่อน ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรของกูวะเนี่ย เทคสองเอาใหม่ นั่นเสียงอะไรเนี่ย นำไปเลย เจ้าจิ้งจอกแดง ว่าแต่เจ้าจะพาข้าไปที่ใด แวบ ไม่อยู่ อ้าว <laughs> โทษโทษโทษ เห็นไม่ได้ หมาบอกเมื่อไหร่มึงจะตามกูมา ขอบคุณมากเจ้าเหมียว หยองหยอง นี่ไงแล้ว คือการเก็บดาบ ที่ถูกต้องครั้งนี้
来い。
อ้าว ชื่อโคอีเหรอ
ご機嫌いかがでございましょう。
เซเปจา สวัสดีครับ
どうかご武運を。
โดกาโดกาโดกา
お体をいたわってくださいね。
ครับผม
どうかご武運を。
โดกาโกบึ้งมา
いいお日和です。
ให้
嘘みたいだ。あの時
สวัสดีครับ
私はアザモ浦にいて、恐ろしい音が。それでどうしたの？里長が門を閉じるよう言ってたけど、結局
อ้าว นึกว่าจะคารวะ
何の意味もなかった。
เป็นพุทธรอทิโอชิ
日吉の湯だ。
มันพูรอทิโอชิ
宿の者なら先生の所在を知っているはず。
อาจมีใครในเรียวกังบอกได้ว่าอาจารย์อิชิกาวะอยู่ที่ใด ใช่ เมื่อกี้กูไปเจอมาเอง ว่าแต่ อ้าว
あなた様がいらっしゃると安心します。
สวัสดีครับ โค้งไม่ได้ และเจ๊จะขวางผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอ้ L X L สามเหลี่ยม L X X L สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม L <laughs> เย็ดเค <laughs> จะฟันประตูทำไมวะ
は内輪もめをしてた。うん、唐国だけでは飽き足らず、身内同士で戦って。
ซามูไรมาขนาดนี้
ハーンは自分の兄弟と跡目争いをして、
ยังคุยอยู่ได้นะ
何年も牢に入れた末に毒をも。
ช่างไม่มีเกียรติยศอะไรเสียเลย
湯に浸かるだけで身も心も洗われますよ。それに
การแช่ในบ่อน้ำร้อนจะช่วยเยียวยาจิตใจของท่าน แต่ท่านแช่เป็นประจำ
たびたび湯に入れば長く栄えて命を全うできると言われています。
น้ำจะมอบพรให้ท่านมีชีวิตยืนยาวและรุ่งเรืองด้วยเจ้าค่ะ ท่านจะดูข้าแก้ผ้าตรงนี้ใช่ไหม ได้ ข้าจะงัดออกมาเลยนะ
失うわけにはいかん。
ข้าจะเสียท่านลุงไปไม่ได้
決して。
ไม่มีวันอมฮะ วับ
なんという変わりよう。
ก้าวหน้าฮะหมายถึงอะไรก้าวหน้าเหลือเกิน
これで大軍にも打ち勝てましょう。
ท่านต้องชนะศัตรูของเราได้แน่นอนเจ้าค่ะ
蒙古軍すべてが相手でも不足ない。
ข้าพร้อมเชิญหน้าทองกราบมองโกแล้ว
礼を言う。
ขอบใจนะ
もったいないお言葉。
ยินดีนักเจ้าค่ะ
湯は島のあちこちにございます。
ทั่วทั้งเกาะนี้มีบ่อน้ำร้อนอยู่หลายแห่ง
お探しください。
เชิญลงแช่นะเจ้าค่ะ
ご養生は大切でございますよ。
ใช้เวลาเพื่อเยียวยาและใคร่ครวญ
湯に浸かり、
การทำเช่นนี้ช่วยให้ร่างกายของท่านพร้อมสู้ศึกเสมอเจ้าค่ะ
戦に備えたお体をお作りください。
เฮ้ยเดี๋ยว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  เอา
気合が見た。嘘に決まってる。
เอาไงอะ
ヒゲガサ衆はコモダの浜でみんな死んだんだよ。いつどこで見たのさ。
เอาไงหิ่งห้อย โอเค
病にかかった家族、あいつらの袴を着た野党だろ。
บันทึกเก็บได้แล้วสามจากสี่สิบเรื่องราวดนตรีที่น่าจดจำ ข้าเขียนหนังสือไม่เก่งแต่ต้องมีคนจดเพลงของนักเล่นบิวะนิทานสนุกดี แต่เขาถูกผู้บุกรุกฆ่าเลยเล่าเรื่องไม่ได้แล้วคนลืมกันหมดมีอีกหลายคนผู้นี้เขียนเพิ่ม ต้องบงต้องไปส่งเสบียงที่ค่ายเนินเขาหยกไม่ต้องเขียนอะไรแล้วแหละถ้ามึงจะ เขียนให้อ่านยากขนาดนี้ <laughs> รอยฟันยังอยู่เลย ส่งให้กับอาจารย์อิชิกาวะ ท่านอาจารย์อิชิกาวะ ท่านฮิโรซึเนะนางาโอะของข้าขอให้ท่าน ไปที่โคมุระโดยด่วน ข้าได้คำสั่งให้มอบม้าของข้าและเสบียงทุกอย่างที่ท่านต้องการ เพื่อให้ท่านเดินทางมาปกป้องบ้านเมืองของเราในทันที ได้โปรดปล่อยวางความบาดหมางใดๆ จากความเข้าใจผิดในอดีต ให้ท่านขอยืนยันว่าเหล่าพลธนูแห่งตระกูลนางาโอะล้วนแต่รำลึกถึงท่าน โอ้ยเป็นมักปังเฮ้อท่านอาจารย์ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีสุดของพวกเขาด้วยความชื่นชม ความเคารพ และความจงรักภักดีเท่านั้น ยาซุมสะซาสกิ แม่ทัพอารักขาฝ่ายขวาของท่านฮิโรซึเนะนางาโอะ แม่ทัพอารักขวาฝ่ายขา
対馬のこと頼みます。
สวัสดีครั้งครับ
動くな。
อย่าขยับ
石川先生。
ท่านอาจารย์อิชิกาวะหรือ เรื่องราวของอาจารย์อิชิกาวะ
他に生き延びた者はおるか。
ผู้ใดรอดจากโคโมระอีกบ้าง
おりませぬ。
ไม่มีใครรู้
では蒙古に手向かう者。
มีแค่พ่อโสวิธีเดียวนอกจากเราหรือ
残念ながら他にはござらぬ。
ข้ายังไม่รู้เลย
なら探さねばな。
ฉะนั้นก็เร่งมือเข้าเถิด
二人では救出などおぼつかぬ。
มีแค่เท่านี้ช่วยลุงเจ้าไม่ได้หรอก
こやつら酔った狸だな。
ผม <laughs> ผมสู้ได้ดีพอกูไม่ใช่ที่โคโมระ
だが菰田では負けました。
目覚めぬ虎なら狸にも劣る。
ทานุกิ ทานุกิเลยเหรออาจารย์
結構な弓です。
เป็นอาวุธที่งามนัก
そうであろうとも、増えての者がかような弓を引くなど考えるだに、こっちで済んでない。
และมีสิ่งใดทำใจก็พวกเรา หิวว่ะ ไม่แตกไว้
辺りを調べろ。
ได้ครับ เอา เมื่อกี้มึงยังตายอยู่นะ
ああ、寒い。死にたくない。
เอา
長いは無用。行くぞ。
<laughs> หัวมึงจุ่มโคลนเลยนะ โอ้โห เป็นการตายที่น่าสงสารมาก เรื่องราวของอาจารย์อิชิกาวะ